9 ตุลาคม 2567 วันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิว ชาโกโก้ไทยแลนด์ ซึ่งถ้าผมไม่พูดในวันนี้ผมก็จะเสียดายมันอึดอั้นอยู่ในใจนะครับ อยากจะบอกนะครับ เป็นประโยชน์ดีๆสำหรับโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยและก็คนใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ หรือดื่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากโกโก้ที่ปลูกประเทศไทยนะครับ แล้วท่านจะมีความภูมิใจ ติดตามกันครับ ครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักชาโกโก้ไทยแลนด์ก่อนนะครับ ว่า อยู่ที่ไหนเป็นมาอย่างไรนะครับ เป็นชาที่ท่านต้อง ได้ลองแล้วจะติดใจเป็นชาดีที่ทุกท่านต้องอยากลองแน่ๆนะครับ เพราะเป็นชาโกโก้ไทยแลนด์นะครับ มี อนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็บำรุงสมองนะครับ ช่วยเสริมสร้างหัวใจให้แข็งแรง ช่วยให้กระปรี้กระเปร่า ช่วยให้ผิวพรรณสวย ช่วยลด อาการเครียดนะครับ นี่คือมีอยู่ในชาโกโก้ไทยแลนด์เรานะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของชาโกโก้ไทยแลนด์นะครับล้วนแล้วแต่ใช้จาก ผลผลิตจากโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยนะครับ เอาละนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับซองนะครับ ซองข้างในบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สามารถที่จะ ชงโดย ใส่ในเหยือกของชงชาได้นะครับ ผมได้ริมลองแล้วเนี่ยโอ้โหนะครับ รสชาตินี่หอมระมุนนะครับ ในกล่องนะครับเห็นกล่องด้านหลังนี้ไหมครับ ในหนึ่งกล่องนี้นะครับ จะบรรจุซองขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ที่วางอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ อยู่ 12 ซองด้วยกันนะครับ นี่นะครับรูปร่างหน้าตาตัวอย่างเนาะนะครับ ผลิตภัณฑ์ของชาโกโก้ไทยแลนด์นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จาก ที่ปลูกโกโก้ ในประเทศไทยนะครับมีเอกสารนะครับ รองรับอย.เรียบร้อยอาหารและยานะครับหมายเลข 62200676002 นะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับได้รับใบอนุญาตเรียบร้อยนะครับ มาดูประโยชน์อีกครั้งนะครับที่ผมกล่าวตั้งแต่ตอนต้นครับประโยชน์ของชาโกโก้ไทยแลนด์ของเรานะครับ ขยายตัวให้เห็นนะครับด้วยกัน ช่วยเสริมสร้างหัวใจให้แข็งแรงนะครับในโกโก้นั้นนะครับมีสาร ฟลาโวนอยด์นะครับซึ่งช่วยในเรื่องการควบคุมระดับความดันโลหิต การกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตรวมทั้งยังลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับใครมีคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะครับสามารถที่จะรับประทานได้นะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ ไม่ส่งผลต่อการทำงานของระบบหัวใจ มีสารต้านอนุมูลอิสระในโกโก้อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลนะครับซึ่งเป็นสารช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดอาการอักเสบเห็นไหมครับใครเป็นแผลก็สามารถที่จะสมานแผลได้เร็วขึ้นเห็นไหมช่วยลดอาการเครียดโอ้ยอันเนี้ยสำคัญมากช่วงนี้นะครับคนเครียดเนี่ยนะครับเยอะนะครับ ในโกโก้มันจะมีกรดอะมิโนทริปโตฟานนะครับที่ช่วยกระตุ้น ให้สมองหลั่งสารเซโรโทนินซึ่งเป็นสารแห่งความสุขช่วยลดความเครียดทำให้รู้สึกผ่อนคลายเห็นไหมฮะจะดื่มตอนเช้าก็ดีจะดื่มตอนกลางวันก็ดีหรือจะดื่มก่อนนอนก็ดีนะครับตัวนี้นะครับดื่มแล้วทำให้เราสดชื่นนะครับเพราะมีสารแห่งความสุขทำให้หลับสบายนะครับหลับสบาย ช่วยทำให้ผิวสวยโอ้ยสาวๆฟังแล้วนะครับตัวเนี้ยน่าชื่นใจนะครับเพราะในโกโก้นะครับมีสารโพลีฟีนอลนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ ทำให้เซลล์ในร่างกายชะลอการเสื่อมสภาพ ช่วยลดการเกิดริ้วรอยทำให้ผิวดูสวย แก่ช้าลงเห็นไหมครับไม่ว่าหนุ่มๆสาวๆนะครับชอบครับตัวนี้นะครับสารโพลีฟีนอลนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้ชะลอการแก่นะครับมาดูประโยชน์เพิ่มเติมครับ ในโกโก้ในชาโกโก้แลนด์เนี่ยนะครับยังมีสารที่บำรุงสมองด้วยสารนั้นก็คือนะครับมีสารฟลาโวนอยด์ ที่ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง เช่นความจำความคิดการตัดสินใจการรับรู้และความสามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้ด้วย นะฮะทำไมชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวยุโรปครับชอบนักนะครับช็อกโกแลตหรือผลิตภัณฑ์จากโกโก้ก็เพราะเหตุผลนี้นะครับ ช่วย นะครับในเรื่องของนะครับ ช่วยในเรื่องของ อันป้องกันอัลไซเมอร์นะครับในผู้สูงอายุเนาะนะครับตัวนี้นะครับ ใครมีผู้สูงอายุในบ้านหรือว่าใครต้องการชะลอความแก่เห็นไหมฮะดื่มทุกวันนะครับดีมากเลยนะครับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับเป็น น้ำปานะนะครับตัวนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับสามารถที่จะซื้อไปถวายท่านได้นะครับไม่ผิดศีลนะครับแล้วก็ดื่มง่ายด้วยนะครับไม่ต้องไปชงอะไรมากมายครับก็เป็นชานะครับเพราะเป็นชาโดยเฉพาะ หน้าหนาวที่จะเข้ามาถึงเนี่ยนะครับหรือประเทศไหนที่มีความหนาวเนี่ยครับเขาจะมีความต้องการตรงนี้เห็นไหมฮะประโยชน์สรรพคุณเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับว่าใครควรจะได้ โอกาสดื่ม ชาโกโก้ไทยแลนด์นี้บ้างนะครับ ช่วยให้กระปรี้กระเปร่า ในโกโก้มีสารโอโบรไมด์และฟีนิลอะลานินนะครับที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ขยายหลอดเลือด อีกทั้งช่วยการเพิ่ม ระดับเอนโดรฟินและเซโรโทนินนะครับทำให้มีความสุขกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นพูดง่ายๆว่าใครเป็นโรคหัวใจก็สามารถที่จะทานได้นะครับดื่มได้นะครับตัวนี้นะครับมีพิสูจน์แล้วความดันโลหิตสูงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีหลายๆคนไปแล้วทำให้ความดันเป็นปกติดีขึ้นนะครับ เร่งการเผาผลาญนะครับสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักโอ้ไอตัวเนี้ยน่าชัดเจนเลยนะครับมีคนต้องการเลยนะครับซึ่งในโกโก้มีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดเร่งการเผาผลาญในร่างกายเห็นไหมดื่มชาโกโก้แลนด์นะครับช่วยให้หุ่นดีนะครับหุ่นดีหุ่นดีโอ้สรรพคุณหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ดื่มไม่ได้แล้วนะครับเป็นช่วยเกษตรกรของ ผู้ปลูกโกโก้ในประเทศไทยด้วยนะครับอันนี้มีความภูมิใจอุดหนุนคนไทยนะใครปลูกโกโก้มาช้านานนะครับมีคนปลูกเยอะแยะมากมายเห็นไหมฮะ ประโยชน์มากมายที่ผมกล่าวถึงนะครับ มาดูวิธีการดื่มวิธีการใช้วิธีการชงบ้างนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับบอกง่ายๆเลยครับนะครับใครมีเหยือกที่เห็นนะครับตามที่ผมเคยพูดไปนะครับ ก็ สามารถที่จะ ชงใส่แก้วก็ได้ใส่เหยือกก็ได้ใส่เหยือกก็ดีครับชงง่ายนะครับโดยวิธีการที่ใช้ ที่เป็นซองของที่อยู่ ซองของผงโกโก้นะครับที่มันอยู่ในซองเล็กนะครับที่มันอยู่ในกล่องนะครับใส่ไปในเหยือกนะครับเติมน้ำ100 ถึง 150 มิลลิกรัมนะครับมิลลิลิตรนะครับหรือซีซีนั่นแหละครับนะครับรอไว้สัก 2-3 นาทีก็สามารถที่จะเทลงใส่แก้วดื่มนะให้มันในรูปเลยนะครับเหมือนในรูปนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถเติมน้ำซ้ำนะครับได้ 2-3 ครั้งเห็นไหมฮะดื่มได้เช้ากลางวันเย็นได้เลยนะครับเย็นก่อนนอนก็ได้เลยแต่มีคำเตือนครับ เนื่องจากบางอย่างนะครับมันจะมีสารที่เป็นต่อ ไม่เหมาะกับเด็กนะครับเพราะที่ผมอ่านประโยชน์มาทั้งหมดนะครับเด็กจะไม่เหมาะนะครับไม่เหมือนช็อกโกแลตเนาะนะครับสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานเพราะสตรีมีครรภ์ก็มีเด็กอยู่ในท้องถูกไหมครับเพราะนั้นหลีกเลี่ยงครับวิธีการเก็บรักษานะครับเก็บให้ห่างจากแสงแดดเนาะเก็บไว้ในถุงซิปนะครับหรือในกระป๋องชาเพราะวันนี้นะครับป้องกันความชื้นเข้าไปนั่นเองเนาะโรงงานการผลิตครับนะครับอยู่ที่ อำเภอ นะครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับตำบลหนองปิงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับโดยบริษัทวังบุญชูจำกัดนะครับนะฮะมีเลขอย.เรียบร้อยเนื่องจากนี้นะครับโรงงานนี้ยังได้รับ GMP นะครับมาตรฐานสากลและผลิตภัณฑ์นี้ได้รับนอกจากได้รับอย.แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฮาลาลนะครับทางอิสลามก็สามารถที่จะ ดื่มได้เห็นไหมฮะ เพราะนั้นสามารถดื่มได้ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวเนาะนะครับอุดหนุนคนไทยนะครับ นะครับเนี่ยฮะหน้าตาของเหยือกที่ผมว่านะครับใส่เหยือกนะครับเห็นไหมฮะมีซองขาวๆนะครับอยู่ใน ห้อยลงมาเนี่ยครับใส่ในเหยือกเติมน้ำเข้าไป100ถึง150มิลลิลิตรหรือซีซีนะครับก็สามารถเทลงแก้วดื่มได้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับชาโกโก้ไทยแลนด์นอกจากจะมีโกโก้เป็นส่วนผสมหลักแล้วยังมีชาซึ่งสร้างความละมุนหอมละมุนนะครับนี่คือชาที่ปลูกในประเทศไทยนะครับไม่ได้นำเข้าเลยเห็นไหมอุดหนุนเกษตรกรไทยทั้งนั้นนะครับมาแต่งกลิ่นแก่งสีนะครับแต่งรสกลิ่นสีเพื่อให้เกิดความละมุนในชาเองก็จะมีสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรอยู่แล้วนะครับมีประโยชน์ของชาแต่ละตัวแต่ละชนิดนะครับ หน้าตาของชาก็จะประมาณนี้ที่มีส่วนผสมเข้าไปในซองของ ชาโกโก้ไทยแลนด์นะครับ เห็นไหมนะครับนานาประเทศชอบครับนอกจากไทยดื่มได้แล้วหน้าตาของแก้วที่เห็นนะครับเหยือกที่เห็นนะครับเห็นไหมนะครับจะเป็นคนโบราณโบราณจะมีเหยือกแบบนี้ก็สวยงามนะครับ หรือจะเป็นชาวญี่ปุ่นก็โอเคเลยนะครับสามารถดื่มได้นะครับญี่ปุ่นชอบเลยนะครับชานะครับเป็นแดนชาต่างๆนะครับหรือจะเป็นคนจีนก็ตามสามารถที่จะได้เหมือนกันนะครับ แม้จะชื่อชาโกโก้ไทยแลนด์ก็สามารถบริโภคได้หรือยุโรปนะครับตอนนี้อิตาลีก็เริ่มสนใจนะครับช่วยจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็สนใจอยากจะ นำเข้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับใน1กล่องนะครับจะบรรจุอยู่12ซองด้วยกันนะครับ12ซองเหมาะนะครับเป็นของที่ระลึกได้ครับ ของฝากได้ครับซื้อถวายพระได้ครับในงานบุญต่างๆครับทำแจกได้นะครับสามารถที่จะเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับแขกที่บ้านได้นะครับเห็นไหมนานาประโยชน์เลยครับ1กล่องเนี่ยราคา199 บาทไม่รวมค่าส่ง199 บาทไม่รวมค่าส่งนะครับถูกมากๆหารออกมาต่อซองแล้ว10 กว่าบาทเองนะครับประโยชน์สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ครับใครสั่ง5กล่องขึ้นไปนะครับใครสั่ง5กล่องขึ้นไปจะส่งฟรี นะครับบริการนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับสามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะครับ ประโยชน์สรรพคุณของโกโก้นะครับของ คนปลูกโกโก้ในประเทศไทยด้วยอุดหนุนคนไทยโดยเฉพาะคนไทยนะครับ ต้องเข้าถึงประโยชน์และสรรพคุณของโกโก้นะครับเป็นอีก ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผลิตภัณฑ์จากผลผลิตจากโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับชาโกโก้ไทยแลนด์นะครับ ก็เปิดรับนะครับ เปิดรับ สมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยนะครับนี่ไหมฮะมาสรุปอีกครั้งครับ มีสารอนุมูลต้านอิสระโพลีฟีนอลนะครับ ควบคุมน้ำหนักบำรุงสมอง เสริมสร้างหัวใจให้แข็งแรงทำให้กระปรี้กระเปร่าทำให้ผิว งดงามลดความเครียดทำให้หลับสบาย ไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยนะครับ คนต่างประเทศยุโรปทั่วโลกสามารถได้พวกได้หมดนะครับ มีตาฮาลาลมี GMP มีอย.นะครับ ใครสนใจจะสั่งไปใช้นะครับ หรือนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ หรือจะเป็นผู้นำเข้าส่งออกนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยครับ เบอร์โทรผมมีครับ โกโก้ครบวงจรตู่ & ธรรมทำโกโก้ครับ 0818933421 0818933421 นะครับ เป็นการรีวิวนะครับ ประโยชน์และสรรพคุณของชาโกโก้ไทยแลนด์หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ใช้โกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านครับ